ชาการสื่อสารและการถ่ายทอดความรู้สำหรับบุคลากรสาธารณสุขนะคะ หัวข้อนี้ก็จะเน้นไปทางการสื่อสารและการถ่ายทอดความรู้ของบุคลากรสาธารณสุขโดยตรงนะคะ ยังไงก็ จะครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดเกี่ยวกับด้านการสื่อสารเป็นหลักนะคะ หัวข้อนี้นะคะได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ธีทัศน์อนันต์วัฒนสุขนะคะ ผู้ช่วยคณบดีคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะคะ มาเป็นวิทยากรวันนี้ น่าจะพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหนิงนะครับ สวัสดีท่านผู้ร่วมประชุมทุกท่านนะครับเหมือนว่า ผมเพิ่งถึงพอดีเลย ก็ หัวข้อนี้คือเรื่องของ communication skill นะครับสำหรับ healthcare professional เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าในในในที่นี้มีมีมีคุณหมอไหมครับ หรือหรือพยาบาลมีไหมครับหรือเจ้า เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุข อ่าแล้วแล้วยังไง <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ก็ คือวันนี้ผมจะมาพูดหัวข้อเรื่องของการเขาเรียกว่า communication skill คือการสื่อสาร การสื่อสารเนี่ย มันมีความสำคัญยังไงนะครับ อันดับแรกสำหรับถ้าเกิดเป็นบุคลากรทางการแพทย์ เป็นหมอพยาบาล หรือเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล หรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยเนี่ย มันก็ช่วยช่วยเรื่องของการ treatment หรือว่าการรักษาคนไข้ให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น แต่สำหรับถ้าเกิดไม่ใช่ก็คือการสื่อสารในทีมงาน ในทีม worker หรือว่าในทีมที่เราทำงานด้วยกันเนี่ยทำให้ประสิทธิภาพการทำงานมันดีขึ้นนะครับ อันนี้คือความสำคัญของตัว communication skill นะครับ ก็ type ของ communication skill เนี่ยมันแบ่งออกเป็น สาม อย่างนะครับหนึ่งอะไรก็ verbal verbal communication verbal ก็คือการใช้คำพูดการสั่งงานเสียงนะครับ พวกนี้เราควรจะต้องพูดให้ชัดเจนใช่ไหมแล้วก็กระชับใช่ไหมครับ แม้ว่าเราจะคุยกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคุยกับคนไข้หรือว่าคุยกับคนที่มาปฏิสัมพันธ์กับเรานะครับสองแล้วก็ใช้ ศัพท์หรือว่า terminology ให้มันเหมาะสม ให้เหมาะสมว่าเขาสามารถเข้าใจแล้วก็เขาสามารถรับรู้ได้ ไม่ใช่ว่าเรารู้เป็นหมอใช้แต่ medical term คนไข้ฟังไม่รู้เรื่อง พยาบาลถ้าจะใช้กับคนไข้ก็ต้องพยายามใช้ศัพท์ที่คนไข้ฟังออกนะครับ อันที่สองคือ non verbal communication แบ่งเป็นอะไรบ้าง ก็คือ หนึ่ง ก็คือเรื่องของ body language นะครับ ก็คือเรื่องของใช้ท่าทางในการสื่อสารนะครับ บางคน แล้วก็ eye contact ก็คือมีการใช้สายตานะครับในการช่วย หรือ facial expression คือใช้สีหน้าบ่งบอกในการสื่อสารนะครับ ไอ้พวกนี้คือ non verbal ไม่ได้ใช้คำพูด แต่ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญประกอบกับคำพูดในการสื่อสารนะครับ ประเด็นสุดท้ายในการสื่อสารนอกจากสอง สองประเด็นแรกก็คือการใช้การเขียนนะครับ written communication นะครับ พวกนี้เราน่าจะ คนท่านผู้ท่านผู้สัมมนาน่าจะน่าจะใช้กันบ่อยแล้วนะครับ การเขียนสื่อสารกันนะครับ อันนี้ความสำคัญก็คือความถูกต้องของ document ที่เราเขียนนะครับ เราต้องเขียนอะไรให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ชัดเจนแล้วก็กระชับนะครับ ไม่ได้เขียนแบบเว่นเวอร์ การเขียนสั่งงาน การเขียนถ่ายทอด communication เนี่ยควรจะต้องเขียนแบบ ในประโยคที่ชัดเจนแล้วก็กระชับนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดในในโรงพยาบาลเนี่ยเรื่อง medical record หรือว่าตัวที่ record ตามประวัติตรวจร่างกายหรือประวัติคนไข้เนี่ยควรจะเขียนได้ชัดแล้วก็กระชับนะครับ อะไรที่ทำให้เกิด effective verbal communication คือการใช้ verbal communication ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเราจะทำยังไงบ้าง หนึ่ง การฟังที่ดี ฟังที่ดียังไงครับ ก็คือเวลาเราฟังคนไข้หรือเพื่อนร่วมงานหรือทุกอย่างเนี่ย เราควรจะต้องตั้งใจเขาตั้งใจเขาพูดนะครับไอ้ตั้งใจฟังที่เขาพูด แล้วก็หลีกเลี่ยงที่จะจะจะ interrupt หรือว่าการแทรกหรือว่าการขัดขวางระหว่างการสนทนานะครับรอให้เขาพูดจบก่อนแล้วเราถึงจะจะแสดงความคิดเห็นหรือว่าโต้ตอบเขานะครับ อันดับที่ สอง คือ empathy คือต้องมีความโชว์ถึงความเข้าอกเข้าใจเห็นใจของคนสื่อสารกับเรานะครับเพราะจะได้ทำให้เขารู้สึกว่าเขา safe และเขาสามารถจะพูดเรากับเราได้ มีความเป็นจริงมากขึ้นและการสื่อสารจะมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ อันดับที่สามที่ความสำคัญก็คือเราต้องพูดเรื่องของ clarity ก็คือเหมือนกับ มีความชัดเจนแล้วก็มีกระชับนะครับส่วนบทสนทนาต้องมีความชัดเจนและก็กระชับ หลีกเลี่ยง medical jargon ก็คือการพวก medical term ต่างๆ ให้ใช้ศัพท์หรือว่าคำพูดที่ คนฟังสามารถที่จะเข้าใจได้นะครับ แล้วก็ โอเคครับ อันนี้คือเรื่องของ verbal communication ที่ effective effective นะครับ ส่วน non verbal อะไรที่ทำให้ effective มากมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น body body language อย่างที่บอกไปนะครับ ควรจะพูดอ่ามีเรื่องของ open posture ก็คือ มีท่าทางที่ไม่ไม่ไม่แบบไม่ไม่ไม่ปิดตัวเองนะครับ เวลาการนั่งเนี่ยก็ต้องนั่งแบบว่าเอียง สี่สิบห้า องศา หรือเอียง เก้าสิบ องศา เพื่อเปิดให้คนไข้หรือว่าคนคนที่เราสื่อสารเนี่ยไม่รู้สึกว่าเราอ่ะปิดกั้นนะครับ แล้วก็ หลีกเลี่ยงการนั่ง กอดอกหรือว่าเรื่องของไขว่ห้างนะครับ เพราะไอ้ท่าทางพวกนี้จะทำให้คนคนไข้หรือคนสื่อสารด้วยกันเนี่ยจะไม่รู้สึก safe นะครับ eye contact คือการใช้สายตานะครับ ควรจะต้องอมีการสบตาคนพูดบ้างนะครับ ใช้สายตาในการรับความรู้สึกแล้วก็รับว่าเรามีความเข้าใจขนาดไหนนะครับ อันดับสุดท้ายก็คือ facial expression นะครับ ก็อย่างที่บอกต้องแสดงความเหมือนกับสีหน้าเราต้อง เข้าใจเขาพยักหน้าอย่างที่ผมพูดอยู่ตอนเนี้ยอาจจะมีท่านท่านผู้ฟังบางคนก็พยักหน้าอย่างเงี้ยก็คือมีการรับรู้ communication ก็ได้เกิดดีขึ้น ถ้าเกิดบางคนไม่รับรู้ทำหน้าสงนผมก็จะโอ้คนนี้ไม่อาจจะไม่เข้าใจ ผมก็ต้องอธิบายคำพูดนี้เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้คือความสำคัญของ facial expression นะครับ อันสุดท้ายก็คือ effective ของตัว written communication นะครับ อันนี้แบ่งเป็น สอง แบบนะครับ ถ้าเกิดเป็น document เฉยๆ document ก็คือ เราควรจะต้องมีการลงข้อมูล สำหรับการเขียนใช้ใช้การเขียนเป็นหลักก็คือ เราต้อง record การ record ของเราเนี่ยควรจะต้องมีการ record ทั้งเวลาที่เรา record วันเวลาที่เรา record อย่างถูกต้องนะครับ เพื่อจะได้เป็นหลักฐานในการว่าเออเรามีการ communication ไม่ว่าจะจากคนไข้เองหรือจากผู้เพื่อนร่วมงานนะครับ แล้วก็ใช้ ลายมือ อันนี้ลายมือถ้าเกิดเป็น ผู้หญิงก็อาจจะจะไม่ได้มีปัญหามากผู้หญิงลายมือสวยกว่าผู้ชายใช่ไหมครับหรือมีใครจะเถียงไหม โอเคโดยแล้วก็ใช้ให้ลายมือที่สวย ไม่ต้องสวยมากแต่ชัดเจนแล้วก็อ่านออกนะครับ ถ้าไม่เราไม่ได้ใช้พิมพ์ แต่ปัจจุบันแล้วการทำงานส่วนมากเราใช้คอมพิวเตอร์ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือการใช้ Electronic Health Record หรือ อี เอช อาร์ นะครับ ซึ่งตอนนี้การใช้อันนี้มันมากขึ้นนะครับ แต่ว่าการใช้เนี่ยส่วนมากแนะนำให้ใช้เป็น format ที่เป็น standard เพื่อจะได้สื่อสารกับคนทำงานหรือว่า คนร่วมงานได้ได้ได้ชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดใช้เรื่องของ Electronic Record เนี่ยอีกอันหนึ่งที่จำเป็นหรือว่าที่ที่เราต้อง เตือนตัวเองไว้ก็คือเรื่องของอความความลับแล้วก็ security นะครับ อันนี้ว่ามันต้องมาอยู่ใน system ที่มัน safe อยู่ในฐานข้อมูลที่มันต้องมีการ identify คนใช้ก่อนที่จะเข้าถึงฐานข้อมูลนะครับ อันนี้คือความ effective หรือว่าประสิทธิภาพชัดจริง ๆ ของตัว written communication นะครับ ผมจะมาพูดเรื่องของ communication with กับผู้ป่วยก่อนแล้วกัน ตอนแรกเห็นในในในรายชื่อมีทั้งหมอทั้งพยาบาล แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขน่าจะมีประโยชน์สำหรับสำหรับพวกที่เราได้คุยใครคุยกับคนไข้นะครับ building rapport ก็คือการที่ปกติคนไข้เข้ามาคนหนึ่งเนี่ย แม้เราไม่ใช่หมอไม่ใช่พยาบาล แต่เราถ้าเกิดเราไป contact กับพยาไอ้คนไข้พวกเนี่ยครับ อันดับแรกคือการที่เราต้องผูกมิตรกับเขาก่อนก็คือเหมือนกับ สร้างสัมพันธ์ก่อนให้เขารู้สึกว่าเขา secure เขารู้สึกเขาไม่ไม่กลัวเรานะครับ แล้วเขาจะมีการให้ข้อมูลของเราให้ดีดีนะครับ ก็คือแล้วก็ แนะนำให้ใช้ชื่อเขาในการเรียก ไม่ใช่ว่า ลุงป้า น้าอาพวกนี้ที่จริงเราควรจะต้องถามชื่อเขาก่อน แล้วก็ใช้ชื่อเขาในการเรียกเขาจะได้ มีความร่วมมือในการ มีการความร่วมมือในการพูดกับเรานะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลเราได้อย่างถูกต้องนะครับ อันนี้คือมีความสำคัญนะครับ ปัจจุบันแล้วยังเห็นว่าเราคนไทยครับชอบเรียกเรียก เรียกผู้พี่ป้าน้าอาที่ใช้อายุมันอาจจะเยอะกว่าเราหรือน้อยกว่าเราแต่เราเรียกพี่ป้าน้าอาไปหมดเลยนะครับ หรือปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยครับแนะนำให้ใช้เป็น name ดีกว่านะครับจะถ้าจะ safe จริงนะครับ ข้ออ่าประเด็นที่สองนะครับ แนะนำให้ใช้ถ้าเกิดเป็นอ่าพยาบาลหรือหมอหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขคุยกับคนไข้เนี่ย อ่าให้ใช้เป็นอ่า medical term เนี่ย น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใช้ medical term ควรจะอธิบายให้เขาฟังด้วยว่ามันคืออะไร โดยใช้ อ่าคำศัพท์ที่เขาเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็มีความอ่า แน่นอนว่าเขาต้องรู้ครับนะฮะถ้าเกิดเราดูจากสีหน้าเขาถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจ เราก็ควรจะต้องมีการอธิบายแล้วก็ถามเขาว่าเขาไม่เข้าใจตรงไหน แล้วเราก็อธิบายนะครับ ไม่นั้นถ้าเกิดเราไม่อธิบายเราพูดไป เรารู้คนเดียวคนอื่นเขาไม่รู้เนี่ย อ่าการสื่อสารก็จะมีการผิดพลาดได้ค่อนข้างสูงนะครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดใช้อ่าการพูดนั้นไม่มาอาจจะไม่เข้าใจ เราอาจจะใช้เรื่องของวิดีทัศน์หรือว่า อ่ารูปภาพหรือว่าอ่าข้อความในการโชว์ให้เขาดู เพื่อประกอบการ communication ของเรานะครับ อันนี้ความสำคัญนะครับ ก็อย่างยกตัวอย่างยกตัวอย่างอ่าเงินผม อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยมีพยาบาลที่เขาทำงานเกี่ยวกับ ดูแลคนไข้เนี่ยเขาอ่า ช่วงแรกๆรู้จักคนหลอดเลือดหัวใจใช่ไหมครับหลอดเลือดหัวใจเวลามันตีบปุ๊บมันคนไข้ก็เจ็บหน้าอกใช่ไหมครับคนไข้ก็มาโรงพยาบาล บังเอิญว่าทำงานอยู่ในห้อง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 อ่าหน่วยหัวใจที่เกี่ยวข้องกับหลอดเลือดหัวใจ พยาบาลเขาตอนแรก ๆเขาก็อธิบายว่าคนไข้ จะได้รับการสวนหัวใจ การฉีดสีดูหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งพวกเนี้ย ถ้าเกิดไม่ใช่med อ่าเจ้าหน้าที่อ่าสาธารณสุขหรือพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้เนี่ยเขาอาจคิดภาพไม่ออกหรอกว่า ฉีดสีคืออะไรหลอดเลือดหัวใจเป็นยังไง ใส่ขดลวดหัวใจเป็นยังไง เขาก็เลยมีการจัดทำลักษณะของวิดีโอ หรือรูปภาพนะครับ โชว์ให้คนไข้เห็น คนไข้ก็จะเห็นว่า เออ รูปภาพเนี้ย เป็นยังไง รูปภาพของหลอดเลือดหัวใจเป็นยังไง เราใส่บอลลูน เราทาง เราใส่ขดลวดในหลอดเลือดหัวใจเป็นยังไง เขาก็จะมีความเข้าใจมากขึ้น communication ของเราจะเคลียร์ขึ้นนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับว่าเวลาเราใช้นอกจากเราจะพูด เราจะเขียนเราอาจจะไปใช้รูปภาพหรือพวกวิดีทัศน์หรือวิดีโอ หรือคลิปนะครับเดี๋ยวนี้เรียกคลิปใช่ไหม หรืออ่าถ้าเกิดอนาคตถ้าเกิดมาเราอาจจะสื่อสารเป็นในโซเชียล TikTok นะ อะไรนะ Reel Reel ใช่ไหมอินสตาแกรมพวกนี้มันใช้ได้หมดนะครับ พวกนี้คือการสื่อสารนะครับ แล้วก็อันที่อันอ่าประเด็นสุดท้ายก็คือการสื่อสารกับคนไข้เนี่ยเราต้องรู้จัก culture sensitivity นะครับ ก็คือ ต้องเคารพในการ culture คือวัฒนธรรมที่มันต่างกันกับเรานะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดอ่าถ้าเกิดมีใครเคยเหมือนสนอ่าเจอคนไข้ที่มาจากต่างประเทศเนี่ยฮะคือความอ่า culture ของเขาอาจจะไม่เหมือนของเรานะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องเคารพว่าเขาเป็นยังไง เราต้องรู้ว่า basic หรือ background ของเขาเป็นยังไง เราจะได้ communication เขาได้ถูกนะครับ อีกอันหนึ่งคือเข้าใจเรื่องของ language barrier ก็คือ อ่าสิ่ง barrier ระระหว่างภาษานะครับ ปัจจุบันแล้วภาษาเนี่ยค่อนข้างจะ barrier น้อยลง สมัยก่อนเนี่ยเมื่อ ยี่สิบ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยการที่เราฝรั่งมาเนี่ยมาเจอคนไทย คนไทยส่วนมากก็จะหนี เพราะว่าไม่กล้าพูดเนื่องจากมีมีปัญหาเรื่องภาษา แต่ปัจจุบันแล้วเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เนี่ยภาษาอังกฤษดีขึ้นเยอะนะครับ ถ้าเกิดไม่ดีก็ไม่เป็นไรตอนนี้เรามีแอปพลิเคชันใช่ไหม Translate Google ทุกอย่างมีหมดนะฮะไอ้พวกนี้มันช่วยเราได้นะครับ แต่เราต้องเข้าใจว่าภาษาเนี่ยทำให้มี barrier ในการ communication นะครับ โดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นคนไข้ต่างชาตินะครับ โอเคครับ อันนั้นประเด็นการสื่อสารสำหรับคนไข้หรือว่าคนที่เราทำงานด้วย อันที่สองก็คือการสื่อสารในทีมเวิร์กอันนี้สำหรับปรับไปใช้ไม่จำเป็นต้องเป็นหมอกับคนไข้หรือว่าพยาบาลกับคนไข้นะครับ ก็คือการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานนะครับ อันดับแรกก็คือเรื่องของ team meeting ถ้าเกิดมีการประชุมการคุยกันเนี่ยแนะนำให้ใช้เรื่องของ การชัดเจนของอตัว agenda หรือว่าหัวข้อ topic ที่เราจะประชุมกัน ควรจะเขียนให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ แนะนำว่า encourage หรือว่าสนับสนุนให้มีการร่วมในการ discuss หรือว่าร่วมในการ พูดนะครับ ไม่ใช่ว่า มีท่านท่านประธานประชุมคุยอยู่คนเดียว คนที่ฟังไม่ได้คุยเลย ไม่ได้พูดเลยนะครับ การสื่อสารแบบนี้มันไม่มันไม่ได้ประโยชน์ขึ้นมานะครับ แนะนำให้ทุกคนมีส่วนร่วม แล้วก็มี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 การออกไอเดียในการ discuss ในการหัวข้อประชุมนะครับ อันนี้คือเกี่ยวข้องกับการประชุมนะครับ colleague หรือว่า meeting ใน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 ชีวิตประจำวันนะครับ ประเด็นที่สองก็คือการสื่อสารกัน ถ้าเกิดเป็นลักษณะของพยาบาลทำงาน หรือหมอทำงาน หรือว่าเจ้าหน้าที่ในสาธารณสุขทำงานเนี่ย บางทีเรามีการใช้เรื่องของการส่ง ส่งข้อมูลผู้ป่วยส่ง เวลาเจอยกตัวอย่างคือพยาบาลสมมติเขาขึ้นเวรแปดชั่วโมงแล้วก็ลงใช่ไหมครับ คนไข้ที่เขาดูเนี่ยเขาจะมีการส่งต่อกันนะฮะการส่งต่ออันนี้เป็นความสำคัญคือว่า communication ที่ที่มีความสำคัญมากนะครับว่าการส่งพวกนี้เราจะส่งทั้ง ส่งที่ verbal ก็คือภาษา พยาบาลกับพยาบาล ส่งด้วย document ก็คือเรื่องของ ข้อมูลชาร์ตข้อมูลกับประวัติคนไข้นะครับ แล้วก็status คนไข้ว่าคนไข้ตอนนี้ วันนี้เขาเป็นยังไง มีการอัปเดตว่า status เขามีไข้อาการเขาดีขึ้นขนาดไหน เขาพร้อมจะกลับบ้านหรือเปล่า อันนี้ก็คือการสื่อสารชนิดหนึ่งนะครับ จะจะให้เห็นภาพว่านอกจากการสื่อสารในในเพื่อนร่วมงานแล้ว การสื่อสาร ของคนไข้ระหว่างเวรหรือว่าระหว่างการถ่ายทอดการอัปเดตของ status ผู้ป่วยเนี่ยเป็นความสำคัญนะครับ และอะไรที่เป็นสิ่งที่ challenge หรือว่ามีปัญหาสำหรับการ communication ประเด็นแรกก็คือ language barrier อันนี้ใครใครใครเจอบ้างครับในชีวิตประจำวัน อันนี้คือทั้งนี่คือครึ่งเดียวหรือทั้งหมดกลุ่มกลุ่มเดียวใช่ไหมครับกลุ่มเดียวกลุ่มเดียว ใครเคยเจอบ้างบังเอิญมาเพื่อนร่วมงานปุ๊บคนต่างชาติมาจะสื่อสาร อันนี้ผมว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไม่เจอวันนี้สักวันก็ต้องเจอนะครับ เพราะประเทศไทยเนี่ยเริ่มเยอะมีมีต่างชาติหรือมีคนมาทำงานเพิ่มขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีการใช้เรื่องของล่าม เราใช้ล่ามเราไม่ผิด เราไม่รู้เราไม่รู้ภาษาเขาเนี่ยเราไม่ผิดนะฮะเราใช้เรื่อง translation service นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเนี่ยที่อย่างที่บอกเมื่อกี้ Google ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มีอะไร Microsoft มีมี เอ ไอ ใช่ไหมครับ ChatGPT พวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้เอามาใช้ให้หมดเลยนะครับ เพื่อเพื่อการสื่อสารของเราได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ประเด็นที่ สอง ที่มีปัญหาก็คือเรื่องของ emotional barrier อันนี้เจอบ้างไหมไม่อยากจะถามเลยว่าหัวหน้าเราเป็นยังไง เวลาเจอกันมาถึงก็สั่ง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 เรามา แล้วก็อารมณ์หงุดหงิดใส่เราใช่ไหมการสื่อสารไม่ดีหรอกเขาสั่งอย่างนี้อย่างเดียวอะเวลาถ้าเกิดเจออย่างนี้แล้วเราหงุดหงิดด้วย การสื่อสารยิ่งแย่นะครับ เราก็จะมีต้องมีการจัดการเรื่อง stress แล้วก็ emotional ของเรานะครับ เพื่อการสื่อสารที่เหมาะสมนะครับทำยังไงบ้างอะปกติ ยกตัวอย่างให้ผมฟังบ้างสิเดี๋ยวผมสื่อสารอยู่ฝั่งเดียวต้องสื่อสารให้ผมฟังบ้างครับอย่างเดียวโหหนิงหนิงอยู่ไหนเดินสื่อสารแล้วทำยังไงบ้างอาจารย์สาธิตสั่ง เราทำงานไม่รู้เรื่องเลย อาจารย์หงุดหงิดใส่เราอย่างเงี้ยหมดผมผมหงุดหงิดใส่เงี้ย
ได้ค่ะอาจารย์เดี๋ยวทำให้นะคะ
อ๋อ พอกันเลย โอเคครับ เราก็ต้องมีการจัดการกับอารมณ์ของเรา ทั้งๆที่อารมณ์ในข้างในของเราเป็นยังไง โอ้โห อยากจะเถียงแทบใจใจแทบขาดใช่ปะมันคงไม่เป็นไกลกล้าเถียงหรอกผมก็ไม่กล้าเถียง แต่ผมต้องปรับปรุงจิตจัดการอารมณ์ของเรา เพื่อจะได้รับการสื่อสารที่ที่ดีขึ้น แล้วก็เอามาคิดแล้วก็ feedback กลับไป หรือว่าสื่อสารกลับไปได้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ประเด็นที่สามที่เราต้อง challenge ก็คือเรื่องของ time เวลาในการสื่อสารบางทีมันรัดตัวมากเลย อย่างเช่นประชุมแป๊บแป๊บแป๊บสั่งนี่สั่งนี่สั่งนี่ เราทำยังไงอ่ะสั่งเพียบเลยสิบอย่าง เราทำยังไงครับ ยกตัวอย่างให้ผมฟังหน่อยได้ไหมเงินผมเป็นหมอหัวใจผมมานั่งเลคเชอร์เรื่องการสื่อสารก็แปลกๆอยู่เนาะโอเค <laughs> มีมีไหมเจอหัวหน้าสั่งมาสิบกว่าอย่าง เราก็ต้องดู priority ใช่ไหมครับว่าอันไหนมันสำคัญกว่า แล้วก็ค่อยทำอันนั้นแล้วก็สื่อสารกลับไปนะครับเพราะ time มันมีความสำคัญมากเลย time แต่ว่าเราต้องจัดเรียงระบบนะครับ อันนี้คือความสำคัญว่าเอออยากจะบอกว่าถ้าจะจะไปดิวกับพวกนี้เราต้องจัดความสำคัญของงานของเรานะฮะหัวหน้าเขาไม่รู้หรอกเขาสั่งเรากี่อย่างเขาลืม แต่ว่าเราอ่ะเรารู้เราก็สามารถจัดจัดได้นะครับ อันนี้คืออยากจะอยากจะฝากไปนะครับ แล้วมีอะไรที่เป็นวิธีการที่จะ improvement การสื่อสารหรือ communication บ้างนะครับ อันดับแรกคือ training workshop จริงๆ อันนี้ training เนี่ยที่เรามาเราเรามาเรามาเรียนกันเนี่ยเรามา training นะครับ แล้วก็ training นี่อาจจะเป็นลักษณะของ communication skill training ก็ได้ เป็น payroll ก็ได้นะครับ แบบนั่งแล้วก็ฝึกเลย ตั้งโจทย์ขึ้นมา scenario เจอคำเจออ่ายกตัวอย่างถ้าเป็นของของแพทย์นะครับก็คือ ก็จะให้เคสมาแล้วก็สมมตินิสิตหรือพยาบาล ก็มานั่ง discuss มาคุยให้ฟังให้หมอให้อาจารย์ฟังว่าเป็นยังไง ก็มีการ training นะครับ อันนี้หรือ payroll ตามอ่าหน้าที่หรือหน่วยงานของเราต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือการ improve เรื่องของ communication skill ได้นะครับ ประเด็นที่ สอง ที่จะ improve ได้ทำยังไงบ้างก็คือการ feedback feedback นะครับ mechanism นะครับ feedback นี่เป็นยังไงเคยเคยเคยมีโอกาสไหมเวลาประชุมน่ะเคยมีมีอาจมีหัวหน้าหรือว่าเจ้าหน้าที่เอ่อเจ้านายเราว่ามีมีโอกาสให้เรา feedback ไหมพูดความจริงเลย ผมว่ามันต้องมีบ้างแหละ มีใช่ไหมครับ มีเวลา feedback กลับไปอ่ะแนะนำให้ feedback แบบที่มันสร้างสรรค์ ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบว่าไปโจมตีจุดร้ายเขา แต่พูดหาไอเดียว่า เออ มันอาจจะมีการพัฒนาอะไรที่ดีขึ้น เขาแนะนำให้ทำเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าอ่า clinical เรื่องของ constructive feedback ก็คือการอ่า feedback ในเชิงสร้างสรรค์ในการพัฒนานะครับ ไม่ใช่ feedback ในการติชม ติติตินะครับ อันนี้ผมไม่ไม่รู้จะพูดดีไหมฮะ ก็คือเวลาเราเจอในเหมือนเป็นหมอ training พวกนี้มีลักษณะของแพทย์เฉพาะทางมา training เนี้ยใน conference ต่างๆเนี่ยเวลานสพหรือนักศึกษาแพทย์หรือว่านักศึกษาที่ training เนี่ยสื่อสารอะไรมาที่ไม่ดีเนี่ยส่วนมากจะโดนเขาเรียกว่าโดนอัดโดนกินหัวครับโดนอัด ซึ่งวันนี้อันนี้เป็น tradition ที่ไม่ไม่ไม่ดีเลยนะครับ ปัจจุบันแล้วเราพยายามจะปรับปรุงในการ feedback พวกนี้เราจะปรับปรุงในการ feedback ที่สร้างสรรค์ขึ้น ช่วงแรกก็ชมก่อนนะครับว่าเออเนี่ยเคสเนี่ยสวยนะทำงานดีๆคือชมไปก่อน ชมเสร็จแล้วค่อยหาอ่าอ่าเหมือนกับว่าวิจารณ์ในแนวทางที่ว่าเสนอแนะเขานะครับ อันนี้คืออยากให้จำไปใช้ในในอนาคตเลยว่าควรจะต้องหาข้อดีของเขาก่อนแล้วก็ชมเขาก่อนแล้วค่อยถึงจะอ่าข้อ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 ตินะครับโอเค อีกอันหนึ่ง feedback mechanism อีกอันหนึ่งคือเขาใช้ลักษณะของ self assessment แล้วก็ peer review self assessment ก็คือเหมือนกับอ่า assess ตัวเองนะครับ อาจจะเป็น paper อาจจะเป็นอ่าการทำ payroll ก็ได้ แล้วก็ไปเทียบกับมาตรฐานเกณฑ์ที่เขามีอยู่แล้วว่าเราเราเป็นยังไง เราอยู่ระดับไหนนะครับ อันนี้คืออาแนวทางในการ improve เรื่องของการ communication นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือใช้เทคโนโลยีในการ improve นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่เมื่อกี้กล่าวไปแล้วนะครับ เทคโนโลยีที่แบบ แล้วไปและพยายามที่จะ keeping up ก็คือการติดตามเทคโนโลยีให้ให้ก้าวทันนะครับ ปัจจุบันแล้วเนี่ยผมว่าเชื่อในในในที่นี้น่าจะรู้จักเรื่องของเทคโนโลยีได้ดี บางทีดีกว่าผมด้วย คือไม่ก็เรื่องของอ่ามีใครดูเกี่ยวกับ ไอ ที อะไรไหมครับ มีไหมเอ่ย แต่ว่าก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์อยู่แล้วใช่ไหมฮะเนาะก็เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันใหม่ขึ้นเยอะๆไอ้พวกนี้มันช่วยเราในการ ในการ communication ได้ อย่างเมื่อก่อนเราเจอ ยกตัวอย่างคือจดหมายภาษาอังกฤษมาเนี่ยเยอะไปหมดเลย เรานั่งอ่านเองเป็นเป็นเป็นหลายหลายเป็นชั่วโมงอะกว่าจะหมดใช่ไหมทีนี้เรามี translate ก็ปุ๊บเราก็ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้เราพยายาม catch up รู้จักวิธีในการทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ อันนี้คืออย่างอย่างแนะนำไว้นะครับ โอเคครับ ก็ นี่ผมใช้รถติดมากเลยนะข้างนอกอ่ะต้องกลับบ้านกันไหม นะฮะก็คือผมก็เลยอ่าไออย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ การอ่า conclusion คือว่าข้อสรุปวันนี้ก็คือการ communication เนี่ยเป็น cornerstone หรือเป็น หรือเป็นจุดที่แบบสำอ่า มีความสำคัญมาก ๆสำหรับ quality ของ healthcare ก็คือคุณภาพในการพัฒนาบุคลากรสาธารณสุขหรือบุคลากรที่เกี่ยวข้องนะครับ เพราะมันจะมีผลดีทั้งคนไข้เองในการดูแลคนไข้ แล้วก็ทีมงานที่เราทำงานอยู่เนี่ยจะทำงานอย่างมีความสุข และทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็น่าจะหมดนะครับ ก็สั้นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ธีทัศน์เป็นอย่างยิ่งนะคะ ในห้องในห้องประชุมนี้มีคำถามไหมคะ
อันนี้ไป discuss ดีกว่า discuss ครับยกโชว์ให้ผมดูว่ามีปัญหาอะไรบ้างมาในในในตอนที่ทำงานนะครับ
อันนี้ถามหนิงหรือถามผู้เข้าประชุมอาจารย์
ถามเจ้าถามผู้ร่วมผู้ประชุมสิ
อ๋อโอเคค่ะ
ถามพี่ก้อยพี่ก้อย
ไม่ความในใจเยอะ
คุณก้อยคุณก้อย
โอเคค่ะ
คุณก้อยมีมียกตัวอย่างหน่อยนะครับ จะได้แบบ น้องๆจะได้เห็นว่าปัญหาอะไรในการสื่อสารบ้าง มีไหมครับ
ถามถามสดเลยเหรอคะ
อ่ะไม่
ปัญหาในการสื่อสารเหรอคะอาจารย์ ก็น่าจะเป็นแบบลักษณะของ two way ดีกว่าค่ะ เพราะว่าบางทีเราพูดออกไปคนเดียวเนี่ย น้องฟังแล้วเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ อย่างเมื่อกี้น้องข้างหน้าบอกใครสั่งอะไรมาก็ครับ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 อย่างเดียวครับการครับเนี่ยไม่รู้เข้าใจหรือเปล่า เพราะฉะนั้นน่ะอย่างนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายพูดกับเราหรืออะไรก็แล้วแต่ เวลาเขาสั่งอะไรเรามา เราเคลียร์กับเขาไปเลยค่ะ ว่าเราเข้าใจตรงกันกับเขาไหมอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราค่อยนำไปปฏิบัตินะคะอยากให้เป็นแบบ
ครับ โอเค
two way อะค่ะ
ได้ครับ นี่คือระดับท่านแบบที่ประสบการณ์สูงมากเลยนะ
อุ้ย
ก็ก็นี่จำไปใช้ว่า เราก็ควรจะต้องให้ชัดเจนอย่างที่ผมบอกนะ จะได้รู้ว่า message ที่เขาส่งมากับเราเข้าใจมันมันเท่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะครับนะครับ มีใครมีไอเดียไหมครับ หรือว่าจะอยากจะถามหรือว่าจะแชร์อะไรบ้างครับ Feel free นะครับ feel free ไม่ต้องไม่ต้องเครียด จริงๆเลคเชอร์วันนี้เครียดไหมเนี่ยตั้งแต่เช้า
ไม่เครียดค่ะ
ไม่เครียดเลย โอเคครับ มีได้อะไรบ้างไหมครับ ผมผมก็ไม่ผมเลคเชอร์เรื่องนี้ ผมก็รู้สึกว่า ก็เอาประสบการณ์ตรงๆของตัวเองแหละมามามาพูดให้ฟังนะ
คาดว่าจะได้ความรู้กันทุกท่านค่ะอาจารย์วันนี้ต้องขอบคุณท่านวิทยากรอย่างยิ่งนะคะ ท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ธีทัศน์อนันต์วัฒนสุขขอเสียงปรบมือให้กับวิทยากรอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ